สวัสดีครับ ผมมารุเชษฐ์จรัสศรีวิไลนะครับ เจ้าของโชว์รูม Big Apple Car ครับ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผมเริ่มจากเป็นเซลล์รถยนต์ป้ายแดงช่วงจังหวะหนึ่งก็ได้ขยับปรับเปลี่ยนเป็นถึงผู้จัดการผ่านไปประมาณสัก 3 ปี เราอาจจะต้องมามองหาในจุดสร้างอนาคต หรือขยับปรับเปลี่ยนก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการเริ่มทำธุรกิจรถยนต์มือสองครับ แรกเริ่มเดิมทีเราทำในรูปแบบของหลายๆ segment เลย ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นด้วยรถยุโรปด้วยนะครับเราได้เล็งเห็นในสิ่งที่เราชื่นชอบโดยความเป็นส่วนตัวนะครับและสิ่งที่เราจะต้องการนำเสนอให้กับลูกค้าคือสิ่งที่เราอยากได้มีคุณภาพ สภาพดีเลขไมล์น้อย และที่สำคัญราคาสมเหตุสมผลก็เลยเป็นที่มาของการจัดตั้งโชว์รูม Big Apple Car ที่นี่ครับ สิ่งที่เราต้องการให้ลูกค้าได้รับเนี่ยก็คือ 1 เรื่องของการอำนวยความสะดวก และที่สำคัญก็คือเราจัดรถทุกคันนอนอยู่ในห้องแอร์ในราคาที่ยังคงเดิมนะครับกับคุณภาพที่เราขยับเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราอยากให้ลูกค้าและผู้บริโภคทุกๆท่านได้รับจาก Big Apple Car ครับ คือต้องบอกว่ามันเป็นจุดที่เราใส่ใจเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายละเอียด รถทุกคันเนี่ยเราจะคัดสภาพ อันดับแรกจะต้องไม่มีชน เลขไมล์จะต้องแท้ ที่สำคัญราคาต้องสมเหตุสมผล เราก็ยังมีตัวแทนนะครับในส่วนของวันทูคาร์เหมือนกัน เรามีการ inspection ทุกๆคันนะครับเพื่อตรวจสอบมาตรฐาน เราจะมีสมุดเป็นคู่มือรับประกัน และเป็นสมุดคู่มือของรถเลยในแต่ละคัน ให้ลูกค้าได้สามารถดูแล้ว recheck ได้อีกทีนึงครับ ก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับในเรื่องของข่าวในแง่ลบด้วยในแง่บวกด้วย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมเชื่อว่าผู้ประกอบการทุกๆท่านเนี่ยต้องการที่จะนำเสนอในจุดเด่น จุดดี อย่างของเราเนี่ยเราอยู่ในสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วด้วยนะครับซึ่งเราได้รางวัลมาถึง 5-6 ปีซ้อน ผมเชื่อว่าการยกระดับมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์หรือเป็นโชว์รูมอะไรก็ตามเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยมันมีตัวที่สามารถจะตรวจสอบและดูแลได้ ทีนี้เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่ผู้บริโภคนะครับที่จะเลือกดูว่าสถานที่หรือเต็นท์ที่ไหนที่จะให้ความน่าเชื่อถือได้มากกว่ากันนะครับทุกๆวันนี้เนี่ยผู้ประกอบการทุกๆท่านเนี่ยก็พยายามยกระดับของตัวเองให้ได้มากที่สุดครับ เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยรถยนต์มือสองก็คงต้องหนีไม่พ้นมันขึ้นอยู่ในเรื่องของปัจจัยเรื่องของราคาแล้วก็ผู้บริโภคมันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องกลัวนะครับแต่เราต้องปรับ ก็ต้องบอกก่อนว่าทุกๆที่เนี่ยทุกประกอบการเนี่ยรับประกันตัวรถและวารันตีของตัวเองอยู่แล้วด้วยในระดับหนึ่ง สิ่งที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับคุณลูกค้าเนี่ยเรามีบริษัทชั้นนำของประเทศไทยก็คือบริษัท one2car นะครับที่มีการตรวจสอบ inspection มันไม่ได้เป็นการการันตีจากเรา มันเป็นการการันตีจากบริษัทชั้นนำซึ่งต้องบอกก่อนว่าบริษัทชั้นนำของ one2car เนี่ยไม่ได้มีส่วนในการเอ็นเอียงหรือการเข้าข้างเราเลยนะครับทุกๆอย่างข้อมูลทั้งหมดจะถูกส่งลงไปในสมุด inspection รายละเอียดอะไรยังไงบ้าง มีจุดไหนที่ต้องแก้ไขในสมุดคู่มือจะมีบอกไว้อย่างชัดเจน ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วเราก็ต้องบอกกันว่ารถที่ Big Apple Car ทุกๆคันนะครับเรามีการตรวจ inspection จากบริษัท one2car ทุกคันครับ ดีเลยนะครับ ลูกค้าเนี่ยให้ความไว้วางใจเลย มันเป็นเอกสารและมันเป็นหลักฐานที่มันเรียวจริงๆนะครับ ลูกค้าไม่สามารถอยู่ดีนะวันนี้เดินขึ้นมาบนโชว์รูมแล้วมาดูรถจะรู้ได้ในรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นถึงเรื่องของสวิตช์ไฟ อุปกรณ์การเสียบการตรวจสอบระบบ OBD ที่ทางวันทูคาร์มีให้นะครับ จะมีรวมอยู่ในสมุดทั้งเล่มเลย ดีมาก นี่คือสิ่งที่เราต้องการจริงครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ย Big Apple Car เนี่ยมีความภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับที่เราได้คัดสรรรถคุณภาพดีนะครับในราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจรถยนต์ PREMIUM ทุก segment นะครับไม่ว่าจะเป็นรถ BM Benz Porsche รถยุโรปทุกๆรุ่นนะครับขอให้ Big Apple Car เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคุณลูกค้า เรามั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของเราทุกๆคันได้รับการตรวจสอบเป็นอย่างดีที่สำคัญราคาสมเหตุสมผล คุณลูกค้าสามารถจับต้องได้อย่างแน่นอนครับผม ผมเชื่อว่าผู้ประกอบการเนี่ยรถยนต์มือสองเนี่ยพยายามพัฒนาทุกๆสิ่งทุกอย่างเหล่านี้แหละครับเพื่อให้ผู้บริโภคได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ทุกวันนี้เราถึงมีมาตรฐานของสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว เป็นบ้านหลังใหญ่ ผมก็อยากฝากบอกว่า Big Apple Car เป็นอีกหนึ่งผู้ประกอบการที่อยู่ในทั้งสมาคม ในทั้งชมรมด้วยในพื้นที่กาญจนาสุดท้ายเนี่ยนะครับฝากช่องทางการติดต่อของทาง Big Apple Car ด้วยนะครับยกระดับเรื่องรถยนต์มือสองแล้วก็รถยนต์ PREMIUM car ครับผม